สวัสดียามสายๆครับ โอ้เมื่อเช้าฝนหนักเลยครับ ตกตั้งแต่ตีห้าครับผม ผมตื่นมาแล้วนะ แต่ว่า <laughs> ฝนมันตกก็เลยนอนต่อครับ นี่ก็เพิ่งหยุดได้พักหนึ่งครับ เลยเออ ลองมาตีปลาดีกว่าครับแล้วก็อย่าง ไม่ทันน้ำเลยฮะ น้ำลงก็ด้วย เผื่อปลายังออกไม่หมด ก็ลองดูครับ ไม่แน่ไม่นอนโอ้เสียดายครับแม่วันหยุดทั้งที ฝนไม่น่าตกเลย แต่ฝนไม่ตกเนี่ยโอ้โหน้ำสวยมาเช้าครับ เดี๋ยวทำเบ็ดแป๊บนึงนะครับ ก็ ลมพอตึงๆนะครับ น้ำตื้นครับตีป๊อปดีกว่า ก็เหมือนเดิมครับ ลาพาร่า ป๊อปเก้าเซน จะสากบล็อกแน่เลยไล่อยู่เนี่ยฮะ ตัวอะไรไล่อยู่วะ แนวตัวเล็กแน่เลย เอาเอาตัวเดียวเลยตัวเล็ก บอกแล้ว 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 โดนแล้วฮะ โดนแล้วฮะ ไม่กินป๊อปโอ้โห ป๊อปไม่เอาอะ โดนป๊อปครับ อือฮะ ตีป๊อปไม่เอาเลยครับ เอาปักเฉยเลย เปลี่ยนไม้แรกโดนเลยครับ ก็โดนจนได้นะ กินปัก <laughs> เออ เออ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงนะครับ โอเค ลุยต่อครับ ปลดปลาเรียบร้อยแล้วครับ ตีป๊อปไม่กินหัวน้ำมันตื้นแล้วตีปลั๊กก็ลำบากน้ำตื้นเนี่ย เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นป๊อปอีกรอบนะครับน้ำมันตื้น แต่ปลามก็ไล่อยู่นะครับ แล้วตีปลั๊กไม่ได้ติดหินเลย ขี้เกียจไปนั่งปลดอะ เอาผิวน้ำดีกว่าเสี่ยงๆหน่อยว่าจะติดว่ามันจะโดนตัวหรือเปล่า ใครวะนะโอ้โห โอ้โหอ้วน เห็นไหมครับ อ้วนนะ แล้วก็ตัดมาทิ้งกันแถวนี้ฮะ เนี่ยดู น่าจะเป็นแบบพวกวางทับกันหรือว่าขโมยกันอะไรผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็ตัดมาทิ้งแบบเนี้ย โอ้ฉี่ทิ้งก็เยอะแยะก็มีทิ้งกัน ผมต้องลากขึ้นไปบนบกครับ เดี๋ยวลากขึ้นบกเลยดีกว่า ดูนะ ปลาหายหมดเอาขึ้นมาเฮ้ย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาโอ้ นี่ก็คือหลักฐานนะฮะที่ผมบอกว่าหมายผมอวนเยอะมากเลยมั้ยเยอะจริงๆครับ เห็นไหมโอ้โหดูเต็มไปหมดเลย โอ้มีปูตวงครับ เดี๋ยวปลดปูปล่อยก่อนครับ ปลดปูตวงครับปล่อยติดอวนมา อย่างน้อยก็ได้ปลดปูตวงครับ ไป อึ๊บ <laughs> เออ ว่าต้องลากขึ้นไปทิ้งดีเนี่ยวะ เดี๋ยวลากขึ้นไปทิ้งอีกรอบดีกว่า ไม่ไหวอันตราย ตรงนี้ปลอดภัยแล้ว หาเหนื่อยครับ <laughs> ก็เดี๋ยวขออนุญาตกลับก่อนครับนะ วันน้ำมันแห้งเยอะแล้วครับ เดี๋ยวว่าช่วงบ่ายๆถ้าไม่มีถ้าไม่มีแดดเยอะหรือไม่มีฝนก็อาจจะมาซ้ำอีกรอบครับเพราะว่าเห็น วี่แววว่าน่าจะมีปลาหลงเหลืออยู่ครับแต่มันยังไม่เอาฮะ ช่วงบ่ายมันอาจจะกินครับ ก็ตื่นแต่เช้าแต่มาไม่ได้ฝนตก ฝนก็เพิ่งจะอยู่ได้แป๊บเดียวเอง นี่ก็ทำท่าว่าจะมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวกลับไปตั้งตัวครับ ก็ได้ตัวเดียวครับวันนี้ ตีผิวน้ำไม่กินเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะ ตัวเดียวตัวก็เกือบเกือบโลครับ ตัวไม่โตครับ พอได้ทอดครับ โอเคครับนะเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะครับ ยังไงก็ ปลาตัวเล็กตัวใหญ่ก็ <laughs> อย่างไรก็ได้ตกครับมันไม่มีตัวใหญ่ครับ ก็ชมตัวเล็กๆไปก่อนครับถ้าวันไหนมีตัวใหญ่ๆก็ ถ้าถ่ายคลิปได้ก็จะให้ชมครับอยากได้ตัวใหญ่ให้นะได้ชมครับผม โอเคครับนะกลับก่อนครับสวัสดีครับ